ถ้านายยิงฟรีคิกลูกนี้เข้าไป นายเอาไปเลย ห้าร้อย ปอนด์ และนี่แหละครับคือคำพูดของแจ็คกรีลิชก่อนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับจะยิงฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงามแบบเดวิดเบ็คแฮมนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นเกมนัดที่สี่นะครับอังกฤษนะครับถือว่ากดดันเหมือนกันนะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้คาบ้านแพ้คาเวมบลีย์นะครับให้กับกรีซมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเมื่อวานนี้นะครับลีคาสลีนะครับก็ได้มีการจัดตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่ามีเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะว่าส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับส่วนคนอื่นๆครับผู้รักษาประตูนี่เป็นทางดีนเฮนเดอร์สันนะครับแบ็กขวาเป็นคลายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์เป็นจอห์นสโตนจับคู่กับมาร์คเกฮีครับมิดฟิลด์คู่กลางสองคนนะครับก็เป็นทางอังเคิลโกเมสครับจับคู่กับดีแคลนไรท์แผงเกมรุกครับมีโคพาเมอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนขนาบข้างด้วยแจ็คกรีลิชแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับและนี่แหละครับก็คือทาง line up ของอังกฤษนะครับและเมื่อวานนี้นะครับเกมการเล่นนะครับก็ถือว่าอึดอัดพอสมควรนะครับในครึ่งแรกอังกฤษก็พยายามบุกนะครับแต่ก็ถือว่าต้องยอมรับนะครับว่าเกมรับของฟินแลนด์ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับอังกฤษนี่ก็มาสอยตาข่ายได้นะครับในนาทีที่สิบแปดครับจากลูกยิงของแจ็คกรีลิชครับจบครึ่งแรกนะครับอังกฤษนำ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วจากนั้นนะครับในครึ่งหลังอังกฤษก็มาได้ลูกฟรีคิกแล้วครับ และระหว่างที่เกมมันสูสีอยู่นะครับอังกฤษบุกแล้วบุกอีกก็เจาะประตูที่สองไม่ได้นะครับอังกฤษมาได้ลูกฟรีคิกครับจากจังหวะที่จูดเบลลิงแฮมโดนทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษเยื้องมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับซึ่งคนที่รับหน้าที่ในการสังหารฟรีคิกลูกนี้ก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับมันอยู่ตรงที่ว่าก่อนที่เทรนต์จะยิงลูกนี้นะครับแจ็คกรีลิชครับเดินไปพูดกับเทรนต์นะครับไปสะกิดน้องบอกว่าเฮ้ยถ้านายยิงประตูนี้เข้าไปได้นะเอาไปเลยให้ห้าร้อยปอนด์และสุดท้ายนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ยิงฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงามครับปั่นโค้งๆด้วยเท้าขวาครับบอลเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามครับคือถ้าเกิดดูจากลูกยิงวิถีบอลนะครับนึกว่าเดวิดเบคแฮมมายิงเองครับเป็นประตูที่สวยงามมากๆของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับประตูนี้ครับส่งผลให้อังกฤษขึ้นนำทีมชาติฟินแลนด์นะครับสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับแล้วอังกฤษครับก็มาได้ประตูเพิ่มนะครับในนาทีที่แปดสิบสี่จากดีแคลนไรท์แล้วในช่วงท้ายเกมนะครับทางฝั่งของ ฟินแลนด์ครับก็มาได้ลูกฟรีคิกแล้วก็มาตามตีเสมอได้เหมือนกันนะครับในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับจบเกมนี้อังกฤษก็ถือว่ากู้ศรัทธาจากแฟนบอลนี้กลับมาได้แล้วครับก็บุกไปชนะฟินแลนด์สามประตูต่อหนึ่งครับ และนี่นะครับหลังจบเกมครับแจ็คกรีลิชครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับซึ่งเกมนี้แจ็คกรีลิชยิงประตูได้ด้วยแล้วก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับโดยแจ็คกรีลิชก็ให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าผมบอกกับเทรนต์นะครับว่าถ้านายยิงเข้าฉันจะให้นายห้าร้อยปอนด์แล้วหลังจากนั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม แล้วก็วันนี้นะครับเราเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายครั้งในครึ่งแรกแต่หลังจากนั้นผมคิดว่าเราเป็นฝ่ายครองเกมได้ทั้งหมดและควรยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป เราค่อนข้างเสียใจที่โดนยิงในช่วงท้ายเกมจากลูกเซตพีซแต่โดยรวมก็ถือว่าแฮปปี้กับชัยชนะ นี่คือคำพูดของแจ็ค กรีลิชหลังจากจบเกมนะครับ ส่วนทางด้านลีคาสลีนะครับกุนซือชั่วคราวของทีมชาติอังกฤษก็พูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับกับการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ โดยลีคาสลีครับก็บอกว่าคุณภาพของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบอกถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่การหาตำแหน่งในทีมให้กับเขา เพราะเขาดียิ่งกว่าในการทำแบบนั้นอยู่แล้ว เราถกเถียงกันถึงตำแหน่งที่ดีที่สุดของเทรนต์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยผู้เล่นแสดงจุดเด่นออกมา และในวันนี้เราสามารถทำแบบนั้นกับเขาได้ เทรนต์ได้รับรางวัล Man of the Match สาม ครั้งจาก สี่ ครั้งหลังสุดที่เล่นให้กับเรา เขานำฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในการเล่นกับลิเวอร์พูลมาต่อยอดในทีมชาติ ผมมีความสุขที่ได้เห็นเขาเล่นแบบนี้ และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของลีคาสลีนะครับที่ออกมาชื่นชมเทรนต์เลยนะครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมชาติอังกฤษในวันนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับนั่นคือตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วช่วงหลังฟอร์มการเล่นกับทีมชาติอังกฤษก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะครับก็วันนี้สถิตินะครับของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเกมที่ช่วยอังกฤษชนะฟินแลนด์ไป สามต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับการจ่ายบอลสำเร็จนี่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ หก ครั้งจาก สิบ ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น สาม ครั้งนี่ก็คือชนะทั้ง สาม ครั้งเลยแหละครับ เคลียร์บอล สอง ครั้ง เอาบอลกลับมาครอง สี่ ครั้ง ยิงเข้ากรอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงได้ หนึ่ง ประตูจากลูกฟรีคิกสุดสวย และก็คว้ารางวัล Man of the Match ไปครองในเกมนัดนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ผลงานในเกมนัดนี้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเล่นนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ ลุคชอก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกับทีมชาติอังกฤษในการเล่นแบ็กซ้ายครับ แต่หลังจากที่ลุคชอมีอาการบาดเจ็บไปนะครับ ตำแหน่งแบ็กซ้ายของอังกฤษก็ดู drop ลงมานะครับ ก็ถือว่าเอาเทรนต์ไปยืนนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นอาวุธที่สำคัญเหมือนกันนะครับของลีคาสลีนะครับ ดูแล้วกันนะครับ หลังจากนี้ครับการให้ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเทรนต์ในการเล่นทีมชาติอังกฤษเขาจะเลือกเป็นตำแหน่งไหน แต่ถามว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเทรนต์ก็ถือทำผลงานได้อย่างสุดยอดไปเลยนะครับ และเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษครับแล้วคิดว่าเขาเหมาะหรือเปล่ากับการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับกับรถยนต์ Suzuki นะครับนี่แหละครับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาท และก็ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับนี่คือออปชันที่หนึ่งครับส่วนออปชันที่สองนะครับนี่เลยครับเลือกรับ Suzuki Worry Free Program นะครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณถึง เจ็ด ปีเต็มๆครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ